งานเขาแล้วครับพี่น้องครับ เหตุเกิดว่าคาดฝันเกิดขึ้นครับพี่น้องนี่ครับงัวลักออกลูกตอนกลางคืนพี่น้อง ตัวแรกครับเป็นงัวทองหกเดือนนะครับสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับพ่อทอนเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นสองพันครับ
สามหมื่นสองครับ งัวทองตัวต่อไปครับเป็นตัวที่สองครับทองจักเดือนพ่อ
ท้องห้าเดือนครับ
ทองห้าเดือนพ่อทอนเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นครับ
เปิดไว้สามหมื่นพี่น้องนี่ล่ำโตเง่าอัลลาดครับพี่น้องเง่าแห้งสูงร้อยสี่สิบนะครับบวกเลยน้ำนมดีพร้อมนะครับนี่ประกันตำนี้ให้พี่น้องเป็นงัวสีดำแดงครับลูกตัวผู้สามหมื่นกลางๆนะครับบ่ได้หวังกำไรครับ งานเขาแล้วครับพี่น้องครับ เหตุเกิดว่าคาดฝันเกิดขึ้นครับพี่น้องนี่ครับงัวลักออกลูกตอนกลางคืนพี่น้องงานเขาแล้วนะครับ นี่พี่น้อง ลูกค้าสิเอาแล้วแต่ว่างัวลักออกก่อนลูกค้าเขาบ่เปลี่ยนเขาก็เลยเปลี่ยนใจบ่เอาพี่น้องนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ งัวตัวนี้เป็นงัวทองเก้าเดือนกว่านะครับพี่จ้ามาทายให้พอกับแม่เพิ่นนะครับอยู่บ้านทวีผลแม่นางกับปะทอนนะครับเพิ่นทองเก้าเดือนนะครับแล้วก็มีคนสิซื้อแล้วนะครับตกลงราคากันแล้ว แล้วก็มื้ออื่นเช้าสิไปส่งให้ปรากฏว่านะครับตื่นเช้าขึ้นมา เพิ่นลักออกพี่น้องนะครับนอนเฮียงกันจังซี่ละพี่น้องนอนเฮียงกันนะครับก็เลยโทรไปถามคนที่จะ ซื้อนะครับว่ายังสิเอาอีกบ่นะครับมันออกมาเป็นตัวผู้สิเอาบ่ครับ เขาเจ้าก็เลยว่าเขาเจ้าบ่เอาเปลี่ยนใจว่าบ่เอา กะแม่นางกับพ่อทอนเพิ่นก็บ่ได้บังคับนะครับเพราะว่าก็บ่ได้โอนมัดจำพร้อม กะบ่เอาบ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง นี่ครับราคาสามกลางๆนะครับสามกลางๆค่าพี่น้องมัก หรืออยากได้อันนี้ครับมันออกว่าตัวผู้แล้วอยากได้กระโทรหาแม่นางพ่อทอนเพิ่นนะครับเบอร์โทรพี่จาที่ใส่ให้ไก่กะห้องห้องพี่น้อง <laughs> จักจักอีหยังมาตอดเพิ่นนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นแบบบ่คาดฝันพี่น้องนะครับ กับวิพยายามให้เกิดขึ้นเนาะทั้งผู้ซื้อและกับผู้ขายนี่ครับกรณีนี้ คือตอนที่ซื้อมันท้องเก้าเดือนใกล้คลอดนะครับแต่พอมันออกมาเป็นตัวผู้แล้วนะครับเขาเจ้าเปลี่ยนใจกะบ่ได้ว่าทางใดพี่น้องนะครับกะเป็นกรณีหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นงานเขาใครแต่ว่าได้กินน้องพี่น้องนะครับออกประมาณตีสาม คิดว่าเพราะว่าน้องเพิ่นออกช่วงเช้าๆนะครับนี่เป็นลูกตัวผู้ครับพี่น้องงามงามแข้งขาแบบใหญ่แข็งแรงดีกินนมได้ นมน้ำนมดีแห้งแล้วก็แม่เพิ่นเชื่องนะครับแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเป็นงัวดำแดง หู้นะครับลูกที่สองนี่นอนอยู่นี่นะครับลูกตัวผู้ หู้พี่น้องบ่หวงลูกหวงเต้าหู้บ่ส้น นี่ครับ ออกมานี่เต็มเลยพี่น้องนะครับคือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์แห้ง แม่กับตัวใหญ่หนังหนาดีสามหมื่นกลางๆค่าพี่น้องสิเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องนี่ แข้งขาแบบใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวมือนี้ครับเพื่อที่แบ่งปันงัว แม่ทองราคาเบาๆครับอย่ามันออกก่อนพี่น้องราคาเบาๆนะครับพี่น้องเนื่องจากฝนตกแล้วก็หายากหามันได้ยากพี่น้องเอาเพื่อที่แบ่งปันสองตัวครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยนะครับรวมถึงแม่ลูกผูนี่น้ำนะครับเป็นสามชุดมือนี้แม่ลูกผูโคบนี่กับแม่ทองอีกสองตัวครับพี่น้องอ่ะ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยนะครับ เบิงงัวลักออกลูกแล้วก็บ่เบิงงัวทองครับพี่น้องมือนี้เปิดราคาเบาๆครับเป็นงัวทองสองโตเลยพี่น้องนะครับเปิดไว้ สามหมื่นสองพัน กับ สามหมื่น นะครับอยู่กับพ่อทอนนะครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
เอาที่ไทยแล้วพ่อพอนี่ฝนมาแล้ว อ่ะนะครับลักออกลูกไปตัวหนึ่งแล้วพี่น้องย่านมันออกอีกนะครับก็เลยเปิดราคาราคาเบาๆเลยครับให้ได้ขายครับพี่น้องอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ กล้องอาทิตย์สั้นเนี่ยครับพี่จ้าบริใส่กันสั่นนะครับมันมืดก็เลยทายแบบบริใส่กันสั่นนะครับอ่ะเบิ่งงัวทองตัวแรกเลยเนาะพอเนาะ
ครับผม
ตัวแรกครับเป็นงัวทองหกเดือนนะครับสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับพอทอนเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นสองพันครับ
สามหมื่นสองพันครับพี่น้อง น่าซื้อครับเพราะว่าหนังหนาแล้วก็สีแดงงามนะครับบ่มีแดดนะพี่น้องสูงร้อยสามสิบแปดเนาะพอเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เป็นทองเนี่ยหกเดือนสมตัวมากครับพอครับ
สมตูบามันมากครับ
สมโตบามันสามหมื่นสองพัน
ครับผม
นี่คือราคาห้องกันบ่
ราคาห้องครับผม
บ่แม่นราคาขายครับพี่น้อง
บ่แม่นครับ
ยังต่อรองกันได้ซะ
ต่อรองกันได้อีกหลายอยู่ครับ
ส่งฟรีกะร้อยโลเนาะ
ครับผม
ส่วนมาก ร้อยห้าสิบก็ไปพี่น้อง
ครับ
<laughs> ก็บอกไว้เถอะครับพี่น้องครับเอาสูงร้อยสามสิบแปดครับหนังหน้าๆสดๆครับลูกสองในทองนะครับ นี่สามหมื่นสองพันเป็นตัวแรกครับอ่ะเบื้องรายละเอียดงัวครับ เล็บขอเท่างามครับปกติดีนมสีเต่านะครับน้ำลางลาไปหอดนม หนังนี่หนาแห้งนะพอเนาะ
ครับผม
ขาทุกขาทอนประกันให้จักมือพอ
สิบมือครับ
อ่ะสิบมือทองกับตัวทองแล้วเนาะ
ตรวจเรียบร้อยครับผม
โอ้พี่น้องเอานี่ครับสีสดๆเลยเด้อพี่จ้าบริใส่กันสั่นครับมันมืด
ลิ้นแล้ว
นะครับบ่เป็นหยังนะครับจมูกบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องครับ ประกันทองเนาะพอเนาะ
ประกันท้องครับ
สามหมื่นสองพันพี่น้อง ฝนตกนะครับ ขอให้น้ำบ่ท่วมกระทายได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เอานะครับ เพศแดงผ้าดำพ่วงหางดำนะครับ ราคานี่ สามหมื่นสองพันนะครับค่าทุกค่าถอนประกันให้นะครับนมที่เต่ามีขีดกระตอดนิดหน่อยเนาะ
ครับผม
จำเม็ดเอียงล่ะพี่น้องจำเม็ดในขามบ่นี่ด้านหลัง
ครับ
นะครับ บางท่านก็ตัดออกเอาบ่ต้องบ่ต้องตัดออกพี่น้อง <laughs> มันอยู่ด้านในพุ่น ก็ซองบ่เห็นบ่เห็นเนี่ยหน่อยเห็นว่าดำๆพี่น้อง เอาบรามันลูกผสมนะครับพี่น้องพี่น้องนมสีเต่าครับลูกสองในท้องครับสดๆเลย เป็นบรามันลูกผสมนะครับ สูงร้อยสามแปดบวกลบครับ อ่ะเล็บข้อเท้าปกติครับทองหกเดือน นั่นได้สนใจนะครับหางวทองไปเลี้ยงกะโทรมาหาพ่อทอนได้ห้องสามสิบสอง นี่ครับจมูกเพิ่นกะบ่สีประแวงครับตรงกลางเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะครับ นี่เอา หนังหนาดีเนาะพอเนาะ
ครับ
แล้วก็สดดี นะครับ ราคานี่ทองหกเดือนสมโตมา อ่ะนี่ครับเบิ่งถ่ายเพิ่น อาจจะมืดได้เด้อพี่น้องฝนตกลิ้นตอนนี้ ประกันทองประกันตำหนิเนาะ เอา นี่คือสิบเดออกง่ายดอกพี่น้องตอนนี้ทองหกเดือนอีกสามเดือนจะออก <laughs> อ่ะต่อไปไปเบิงโตที่สองครับพ่อครับ
ครับ
งวดทองโตต่อไปครับเป็นโตที่สองครับทองจักเดือนพ่อ
ท้องห้าเดือนครับ
ทองห้าเดือนพ่อทอนเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นครับ
เปิดไปสามหมื่นครับพี่น้องนะครับสามหมื่นซื่อๆนี่แหละสูงได้พ่อ
สูงร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามเก้าบวกลบครับตัวใหญ่เด้อพี่น้องห้องไปสามหมื่นทองห้าเดือน ลูกได้ในทองครับพ่อครับ
ลูกสามในท้องครับ
ลูกที่สามในทองครับพี่น้องเป็นบรามันอุปสมครับ อ่าควันขจับอยู่หมองนางทับนะครับคลิปหูดำจมูกสีดำ ใบเขาแต่งให้แล้วนะครับ สมโตมานะพอเนาะ
สมโตมากครับ
ห้องไปสามหมื่นส่งฟรีกะร้อยโล พ่อตัวทองแล้วมันบ่ครับ
ตรวจเรียบร้อยครับผม
เป็นงัวประกันทองพี่น้องอ่ะ ราคาซื้อกันสิลักซองอะครับ
ครับ
จังได้กระไต่สามอยู่แล้วโทรมาต่อเด้อพี่น้อง ขีบหูดำครับมีหูฟังขวานะครับมันแปดไปแล้วตรงไปประมาณเส้นสองเส้นนะครับ ตรงไปนี่เห็นปะ ขวาของงัว อ่ะเรียกปลาเทาปกตินุ่มกับสีเต่าเนาะพอเนาะ
ครับผม
ขาถูกขาทอนปลาทอนประกันให้ครับ เอานี่พี่น้อง จมูกบฉีกบแวงนะครับ ท้องห้าเดือน สมโตมาครับพี่น้อง ภาพอาจจะครึมแน่พี่น้องกราบขออภัยครับมันบ่มี แดดนะครับฝนตกลิ้นตอนนี้ นี่ครับ บรรยากาศนอนเว้นแท้นี่ เมื่อกี้พอท่อนกันรับ <laughs> นอนรับอ่าเพจดำครับพ่วงหางดำนะครับ เป็นตัวที่สองนะครับ ตัวแรกก็เป็นแม่ทองหกเดือนในตัวที่สอง นะครับ นี่การถกการถอนพอทอนประกันให้นะพอเนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับสามหมื่นซื้อพี่น้องห้อง ท้องห้าเดือนนะครับสูงร้อยสามสิบเก้าพี่น้องร้อยสามสิบเก้า โมเมนต์หัวหน่อยนะครับเด้อ บางคายกับที่สองนะครับพี่น้องรักสอง นะครับโทรมาต่อกับเพิ่นเอาส่งฟรีกับร้อยโล อ่าเล็บกว่าเท่าปกติครับพ่วงหางดำเพศดำนะครับมือนี้ก็มีมาแบ่งปัน อ่าแม่ลูกแม่ทองอีกสองตัวครับ ส่วนแม่ลูกกันแล้วแต่พี่น้องสิให้ครับสามกลางๆพี่น้องลุบกับขายมันหลักออกเนาะพอเนาะ
ครับผม
นะครับอยู่บ้านทวีผลนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเบอร์ไลน์ ไอดีไลน์ได้พิจารณากันให้เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งแม่ลูกน้อยนึงครับประมาณนาทีสองนาทีเด้อพี่น้อง มาเพิ่มเติมแม่ลูกกันครับพี่น้องนี่ล่ำโตยาวอัลลาดครับพี่น้องยาวแห้งสูงร้อยสี่สิบนะครับบวกเลยน้ำนมดีพร้อมนะครับ นี่ประกันตำนี้ให้พี่น้องเป็นงัวสีดำแดงครับลูกตัวผู้สามหมื่นกลางๆนะครับบ่ได้หวังกำไรครับตัวนี้เอาสามหมื่นกลางๆนะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาหาพ่อทอดเนาะพอเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งก็ได้นี่ลูกเพิ่นตันจุลูอยู่นะพี่น้องเพิ่งออกนะครับนี่ อ้วนแห้งพอออกมาแล้วอ้วนโลด
อ้วน
นี่ครับจมูกก็สีกบ่แวงครับพี่น้องคลิปหูดำนะครับ เป็นงัว มุมหมักตันน้ำนมดีพร้อมนะครับเล็บก็เท่าปกตินะครับ โคมนี่สามกลางๆแม่ใหญ่ๆสี่ลูกตัวผู้ นะครับเอางัวสองโตสองชีวิตนี่ครับออกง่ายๆเลยนะพอเนาะ
ว่าง่ายครับ
เพศดำพวกหางดำครับ บ่มีหมดลูกมันยังพี่น้องบ่ออกมานำดอกนี่ออกง่ายๆเลย
บ่เป็นหยัง
ออกออกเองเลย
ออกเองเลยพูดแต่ยาก
เอาสามกลางๆครับพี่น้องแม่ลูกลูกผู้ตัวใหญ่ๆนะครับ เอาผู้ใดจะเอาไปดูแลนะครับ โทรมาหาพ่อทอนได้ครับมือนี้ นี่ครับลำโตยาวอัดลาด โอ้ยในการ อ่ะมือนี้ครับแบ่งปันแม่ลูกโคมหนึ่งครับแม่ทองสองตัวครับสนใจจะได้โทรหาพ่อทอนนะครับเบอร์ไลน์พี่จ่าที่ขึ้นให้ได้พี่น้องเด้อหูแห้ง <laughs> หูแห้งสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพ่อทอนครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ